สวัสดีครับอยู่กับผมแม็กครับ เราอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์กับสนามช้าง International Circuit ครับ แล้วนี่เลยครับเจ้า CBR 1000 Triple R ครับ แน่นอนสำหรับรถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดคันนี้ detail จะเป็นยังไงบ้างการขับขี่ในวันนี้ได้เป็นไง วันนี้จะพาไปดูพร้อมๆกันครับ
จริงๆสำหรับเจ้า New CBR 1000 Triple R ครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ จุดเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูในจุดเด่นกันก่อนว่าทาง Honda ครับเคลมไว้มีส่วนไหนกันบ้างครับ มาดูกันส่วนแรกเลยครับ อยู่ที่ใจความสำคัญของตัวรถเลย คือในครั้งนี้เขาเพิ่มมอเตอร์ในเรื่องของการทำงานของกระบอกสูบจากกันเนี่ยมาเป็น 2 ตัวด้วยกันครับ จากเขารุ่นก่อนๆนะ จะเป็นมอเตอร์ตัวเดียว ครั้งนี้ได้มอเตอร์ 2 ตัวมาแยกในการควบคุมการทำงานของกระบอกสูบ ถามว่ามีประโยชน์อะไรในตัวนี้ โดยเบื้องต้นถ้าไม่ดีอิงสเปคมากนะครับทำให้ตอบสนองในการบิดคันเร่งได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ การออกโค้งอัตราเร่งสามารถทำได้นุ่มนวลและเร้าใจมากยิ่งขึ้นครับผม อีกส่วนที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนครับ ก็คือในเรื่องของ New Fairing Design ครับ ตรงเนี้ยจะเห็น winglet ด้านหน้าเลยนะ แล้วก็ครอบเต็มทั้ง fairing เนี่ยมีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ มีเส้นสายความโฉบเฉี่ยว detail มามากยิ่งขึ้นครับ แล้วในเรื่องของ winglet ตรงเนี้ยคุณไหมถูกได้รับมาจาก MotoGP ครับ แต่ก็ถูกปรับปรุงให้สามารถใช้งานได้จริงในรูปแบบของทั้งใช้งานได้บนถนนและบนสนามอีกด้วยครับ ซึ่งนอกจากในเรื่องของการใช้งานถามว่าการมีปีก winglet ปีกข้างเนี้ยมันได้อะไรมา ก็ต้องบอกได้เลยครับว่าอย่างแรกคือในเรื่องของเสริมลุคความเป็นสปอร์ตครับดูเท่ดูดันครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานครับเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการลดแรงกดครับลดการยกตัวของล้อหน้าเมื่อออกตัวด้วยความเร็วสูงครับในเรื่องของ aerodynamic เนี่ยตรงนี้เข้ามาช่วยได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ และแน่นอนครับในครั้งนี้ครับในเรื่องของหน้าจอตรงนี้เป็น Full Color TFT Meter ครับที่สามารถเซตค่าแสดงค่าต่างๆ ได้แบบละเอียดมากยิ่งขึ้นครับ รวมถึงการทำงานของตัวรถและก็ตัวกล่องเองสามารถอ่านค่าได้จากหน้าจอและปรับ setting ได้อย่างนุ่มนวลครับผม แต่ถ้าพูดในภาพรวมก็ต้องบอกครับว่าสำหรับ Honda เนี่ยครับในครั้งนี้เขาแทบบอกว่ามันเป็น full model change เลยก็ว่าได้ มี detail เล็กๆน้อยๆในหลาย ๆ ส่วนครับที่ปรับใหม่ขึ้นมาทั้งหมดครับ มันรวมถึง position ในการขับขี่ครับในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของท่านั่งเครื่องยนต์ครับทุกอย่างถูกปรับใหม่ให้ดีมากยิ่งขึ้นครับผม ซึ่งหัวใจสำคัญอย่างที่ Honda บอกครับในครั้งนี้มีการลดน้ำหนักรถลงในหลาย ๆ ส่วนครับ อย่างเช่นเครื่องยนต์เนี่ยก็มีการปรับลงมาให้มีน้ำหนักเบาลงมากยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็มีการ setting ในเรื่องของอัตราเร่งครับรอบจะจัดมากยิ่งขึ้นจากใน gen เดิมนะครับ ใน gen ล่าสุดเนี่ยครับต้องบอกว่าอัตราของตัวรถเนี่ยมีรอบสูงแบบต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับตัวเดิมที่มีความอาจจะ รอบลากเสียหน่อยครับ เพราะฉะนั้นเร้าใจแน่นอนครับผม ซึ่งถ้าถามว่าทำไมการ set up รอบให้สูงมากยิ่งขึ้นครับ เพราะตัวรถเองมีการปรับอัตราทดเกียร์ใหม่ให้ชิดมากยิ่งขึ้น โดยข้อมูลตรงนี้ก็ได้มาจากในเรื่องของทั้งตัวนักแข่งเอง รวมถึง research ที่ได้จากผู้ขับขี่ครับ ว่าอยากให้ตัวนี้พัฒนาตรงจุดนี้ให้เร้าใจมากขึ้นในเรื่องของการขับขี่ครับ อีกหนึ่งจุดที่ผมจะมองเห็นได้จากคันนี้อย่างชัดเจนก็คือในเรื่องของ position ของตัวรถเองครับทาง Honda บอกว่าเขาได้มีการยกแฮนด์ขึ้นสูงครับ แล้วก็ขยับในตำแหน่งของพักเท้าเนี่ยให้เตี้ยลงขึ้นมาครับ เพื่อ support ในการใช้งานบนท้องถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ เพราะบอกเลยว่าพอได้ลองขับขี่ในสนามครับสำหรับ position ที่ขยับมาเนี่ย มันก็สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วในตำแหน่งของช่วงเบาะผมรู้สึกว่ามันยาวขึ้นนิดนึง เพราะฉะนั้นเราสามารถก้มลงต่ำได้ดีมากขึ้นครับ มาดูกันที่ช่วงล่างครับสำหรับเจ้า CBR 1000 Triple R ครั้งนี้ครับโช้คอัพหน้าครับได้รับการอัปเกรดใหม่ครับ เป็น Öhlins NPX EC 3.0 ครับ ส่วนด้านหลังนะครับเป็น TTX 36 EC 3.0 ครับ ตรงนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันที่สามารถปรับเซตค่าได้ครับ ระบบจะปรับ preload ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานได้อย่างเหมาะสม คุณสามารถ setting ได้เลยครับ ในเรื่องของระบบเบรกครับ ตรงนี้ได้เบรกหน้าใหม่ครับ จาก Brembo Stylema R ครับ เร้าใจแน่นอนสไตล์นี้เข้าถึงในเรื่องของการแข่งขันได้ดีมากยิ่งขึ้น การยกสเปคนี้มาก็เพื่อจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีมากกว่าเดิมครับ จริงๆ นอกจากนี้ก็ยังมี detail อยู่รอบคันสำหรับเจ้า CBR 1000 Triple R คันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของการขับขี่กันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะ ส่วนถ้าใครอยากหาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเนี้ยครับไปหาอ่านกันได้นะครับ ใน motorcyclemagazine.com ครับหรือทางกลางปีออนไลน์ได้นะครับเอาละครับ มาดูกันที่เรื่องการขับขี่ของเจ้า New CBR 1000 Triple R กันบ้างครับ ครั้งนี้เราได้ทดสอบกันในสนามนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดถึงใน part การขับขี่ในสไตล์ racing สนามครับสำหรับผมต้องยอมรับว่าเราอาจจะไม่ได้ค่อยขี่ในสนามมากมายนักนะ แต่โดยพื้นฐานของตัวรถครับในการควบคุมรถเนี่ยตั้งแต่ position เลยการที่ในเรื่องของระยะพักเท้าเนี่ยที่มีการปรับรวมไปถึง handlebar ที่มีการปรับยกสูงขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยสามารถขยับตัวได้อย่างมั่นใจครับทำให้เรารู้สึกว่าควบคุมรถและหนีบรถได้ง่ายครับผม ซึ่งแน่นอนว่าตัวรถเนี่ยทำให้พอเราควบคุมมีความรู้สึกว่าตัวรถมันเบาพลิกรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับแต่มาดูกันในเรื่องของสเปคกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของแรงม้าที่ทุกคนน่าจะอยากรู้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยสเปคเดิมครับอยู่ที่ 214.5 แรงม้าครับแต่มาตรฐานเพื่อให้ผ่านท่อไอเสียของไทยเนี่ยและก็เป็นตัวที่เราได้ทดลองขับขี่เนี่ยจะเหลือแรงม้าเพียง 162 แรงม้าที่ 14,000 รอบนะครับแต่เอาจริงๆครับเมื่อขี่ในสนามผมก็รู้สึกว่ามันขับขี่ได้อย่างสนุกและแค่อยากจะบอกว่าใครอยากได้ลองเนี่ยเอาให้เต็มไม้เต็มมือเลยแค่นี้ก็หลายๆคนครับผมสอบถามครับก็ทุกคนก็ ได้ความเห็นเดียวกันว่ารถคันนี้มันขี่สนุก แล้วก็ได้ช่วงล่างที่มั่นใจ เอาจริงๆ รถเดิมผมรู้สึกว่าถอดกระจกเนี่ย setting กันดีๆครับ ขับกันสักหน่อยมันก็สามารถขับขี่ในสนามได้อย่างสนุกจริงๆนะดังนั้นในเรื่องของการขับขี่ในสนามช้างเนี่ยต้องบอกว่านอกจากเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ เราได้ทดลองการทั้งการพลิกรถซ้ายพลิกรถขวา อัตราเร่งต่อเกียร์ที่เขาบอกว่ามีการปรับจูนใหม่เนี่ยก็สามารถทำได้อย่างดีขับขี่ได้อย่างต่อเนื่อง ที่เหลือก็แล้วแต่คันเร่งในมือครับว่าแต่ละคนนั้นครับมีความสามารถมากหรือน้อยแค่ไหน จะได้ยิ่งขับขี่ได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกว่ารถคันนี้มันก็สนุกมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ แต่ในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเราอาจจะต้องมีการปรับตัวนิดนึงนะ เพราะเขาว่ามีการเปลี่ยนในเรื่องของเกียร์ เพราะว่าในการทดสอบครั้งนี้เราได้ทดสอบกันในแบบว่า full race นะครับ คือจำลองสถานการณ์ในการแข่งขันแต่ไม่ได้แข่งขันนะ เป็นการขับขี่ test นี่แหละ แต่เพื่อให้เห็นภาพครับ เราจึงได้เกียร์เป็นแบบเกียร์ reverse หรือว่าเกียร์กลับนั่นเองทำให้การต่อเกียร์อัตราเร่งเนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดนึง แต่พอได้ลองขับขี่ก็รู้สึกว่าปรับตัวได้ไม่ยากครับ ตรงนี้สามารถขับขี่ได้ง่ายครับ ซึ่งหลังจากได้ลองขับขี่แล้วครับ ผมแบ่งแยกเป็น 2 มุมนะ อย่างมุมแรกในเรื่องของใครที่ชื่นชอบการขับขี่ในสนามครับ อย่างเงี้ยรถคันนี้สามารถต่อยอดให้คุณได้อย่างดีเลยครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ได้ท่อ Akrapovic ติดมาตั้งแต่เริ่มนะ แต่ในมุมที่ 2 ครับ ผมก็มองว่าในรถคันนี้สามารถใครที่ชื่นชอบความเป็น Racing Style ครับ Sport Replica อย่างนี้ ได้รถคันนี้นำไปขี่บนท้องถนนเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อครับที่เราอยากจะได้ลอง อย่างแรกคือรถมันควบคุมง่ายแน่นอนครับ แต่ว่าในลองขับขี่ตามท้องถนนตรงนี้ไม่ได้ลองมาให้นะ อยากจะลองเอาไปขับขี่บนท้องถนนจริงเหมือนกันว่า feeling มันจะเป็นยังไงความแตกต่างจะเป็นยังไง และเราจะได้ทดลองใช้โหมดต่างๆ ได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นครับสำหรับในลองการเอาไปใช้บนท้องถนนนะ
เรามาเล่าภาพรวมของกิจกรรมวันนี้ให้ฟังบ้างครับว่าเขาแบ่ง session การทดสอบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือเขาจะแบ่งเป็น2 session ครับ รอบแรกเราให้ทำการปรับตัวกับรถก่อนครับ ว่าได้ลองขับขี่กับรถที่ไม่คุ้นเคยเป็นอย่างไรบ้าง ตัวเกียร์ครับตัวรถด้วยการขับใน track ครับเพราะฉะนั้นเกียร์เปลี่ยนเป็นเกียร์กลับเรียบร้อยแล้วนะเหมือนที่สำหรับนักแข่งเขาใช้งานกัน เพราะฉะนั้นสำหรับหลายคนสื่อทุกคนก็จะมีการปรับตัวลองใช้งานทั้งเกียร์ปรับท่า handling ปรับช่วงตรงช่วงตัวว่าเป็นยังไงบ้างทำความคุ้นเคยกับคันเร่งและก็ตัวรถครับและในส่วนของ session ที่2เนี่ยก็เหมือนให้ทุกคนได้เริ่มเร่งทำความเร็วมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าได้ทดสอบแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ฉะนั้นทุกคนก็จะได้รีดประสิทธิภาพของรถมากขึ้นครับ และก็การขับขี่เนี่ยต้องบอกว่าช่วงที่เราขับขี่เป็นช่วงเย็น เพราะฉะนั้นเราก็จะได้บรรยากาศของกึ่งๆ night race นิดนึง บรรยากาศก็เป็นค่อนข้างดีครับ สภาพพื้นผิว track แล้วก็ยางต้องบอกว่าทาง Honda เตรียมให้มีความพร้อมมากนะ เขาให้ยาง slick มาเลย เพราะฉะนั้นรถที่ทุกคันได้ลงทำการทดสอบเนี่ยเหมือนนักแข่งจริงๆได้ใช้งานเลย เราก็ได้ทดสอบได้กันอย่างเต็มประสิทธิภาพตามความสามารถตาม ranking ตามลำดับนะ แต่มีความสนุกอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากเล่าให้ฟังคือหลังจากเราทดสอบทั้ง2 session เสร็จแล้วเนี่ย เขาได้มีการ กิจกรรม
แบ่งเลยมีทั้งนักแข่งทีมช่างมืออาชีพเลยนะ แบ่งเป็น pit ทุกคนแล้วก็เอาสื่อมวลชนทุกคนเนี่ยมาร่วมเล่นกิจกรรมขับขี่แบบ Endurance ครับ โดยขับขี่แบบ Endurance นั่นหมายความว่าเป็นการนับรอบ ทีมไหนที่ได้รอบเยอะที่สุดนั้นก็คือจะเป็นผู้ชนะไปครับ สำหรับในกิจกรรมนี้ถามว่าได้อะไรหนึ่งครับ มันทำให้เราได้เข้าใจสถานการณ์จริงครับของนักแข่งว่าการเตรียมตัวมีอย่างไรบ้าง ทีมช่างต้องเตรียมตัวอย่างไร การขึ้นลงขึ้นรถ รวมไปถึงการเติมน้ำมันว่า เราจะต้องเติมน้ำมันขนาดไหน จะต้องเตรียมตัวประมาณไหนครับ และในทีมเนี่ยเขาจะมีแบ่งกันเป็น4คนนะ ตาม ranking ก็คือจะเป็นการเฉลี่ยกันสำหรับใครที่มีความเร็วสูงที่สุด แล้วก็ในเรื่องของใครที่มีเวลาสถิติดีที่สุด แล้วก็มีเวลาสถิติน้อยที่สุดเนี่ยก็เอามารวมกัน เพราะฉะนั้นทุกทีมก็จะได้ ขับขี่แข่งกัน โดยในทีมครับแต่ละทีมก็จะมีในเรื่องของโค้ชครับ ซึ่งก็เป็นนักแข่งจากทาง Honda เองมา แต่ละคนเนี่ยก็ได้ถือว่าได้ train ได้ถามข้อสงสัยครับ แล้วก็ซึ่งสนุกมากนะ บางทีมันเป็นการทบทวนตัวเราเองด้วยครับสำหรับใครที่ไม่เคยได้ลองขับขี่ในสนามเนี่ยมันก็เหมือนได้เป็นการ training ไปในตัว สำหรับใครที่ได้ลองขับขี่ แล้วรู้สึกว่าตัวเองอยากเพิ่มไปเนี่ยก็เป็นการสอบถามได้ รวมไปถึงในเรื่องของช่างเทคนิคทีมทุกคนต่างๆครับ เสมือนจริงเลย และเขาก็ให้พวกเราทุกคนเนี่ยขับขี่แข่งกันบรรยากาศของ night race เต็มๆครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกมากนะ ผมมองว่ามันทำให้เราได้หาอะไรที่แตกต่างออกไปจากปัจจุบันปกติที่มา test รถทดสอบรถแล้วก็จบๆกันไปอย่างรอบนี้ก็เหมือน 1 ตัวรถเองก็เป็นรถที่เหมาะสมกับสนามอยู่แล้ว 2 ได้ production ได้สนามที่ดีอย่างสนามช้าง International Circuit แล้วก็ 3 ในเรื่องของทีมงาน เสมือนเราได้เข้าใจว่า 1 การแข่งขันเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างต้องมีอะไรบ้าง มันก็ทำให้ตรงเนี้ยสำหรับผมก็ถือว่าเป็นการได้ประสบการณ์ในการนำไปถ่ายทอดต่อไปว่าเราเห็นใน pit เนี่ยทุกคนเขามีหน้าที่อย่างไรทำอย่างไร ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกครับ แน่นอนว่าตัวรถเองก็ดีเยี่ยมมากเช่นเดียวกันที่ได้ทดลองนะสำหรับเจ้า New CBR 1000 Triple R 2024 คันนี้ครับผม และก็นี่คือภาพสรุปรวมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดครับ กับเจ้า CBR 1000 Triple R 2024 คันนี้ครับเรามาสรุปสั้นๆให้ฟังอีกสักนิดนึง ว่าเจ้ารถคันนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะ จาก detail ที่เราเล่าให้ฟังไปแล้วสำหรับตัว fairing ครับที่มีการปรับใหม่ครับให้มีความเพรียวลงรูปร่างกระชับมากยิ่งขึ้นมากถึง 10%นะนั่นหมายความว่ารถคันนี้คุณก็สามารถใช้ประสิทธิภาพมันได้มากขึ้นเช่นเดียวกันครับผมและในเรื่องของช่วงล่างครับทั้งหน้าและหลังครับของเจ้า Öhlins เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าอัจฉริยะมากเพราะว่ามีการทำงานร่วมกับกล่องของตัวรถเองสามารถที่จะจูนปรับค่าต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของความเหมาะสมของผู้ขับขี่เอง มันจะมีค่าแจ้ง แต่ในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นค่า preload ค่าต่างๆเนี่ยสามารถปรับจูนได้ แต่ก็อาจจะแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับแต่ก็ถือว่าอัจฉริยะมากขึ้นกว่าเดิมครับสำหรับขับขี่ทั่วไปและแน่นอนขับขี่ในสนามก็ได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
อีกหนึ่งครับสำหรับในเรื่องของความปลอดภัยครับนี่เลยโดดเด่นเท่เลย Brembo Stylema ตรงนี้คือมั่นใจได้แน่นอนระดับสนามแข่งนะที่สามารถติดมาให้ดั้งเดิมตั้งแต่ตัวรถเลยครับผมในเรื่องของระบบความปลอดภัยครับเจ้า Stylema R ตัวนี้ครับสามารถมั่นใจครับคุณภาพระดับสนามแข่งนะติดตั้งมาให้ดั้งเดิมตั้งแต่โรงงานครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่มีการพัฒนาครับเจ้าเรือนเร่งตรงนี้มีมอเตอร์มาให้ 2 ตัวนะจากรุ่นเดิมครับมีมาให้เพียงแค่ตัวเดียวกันมีมาให้ 2 ตัวนั่นหมายถึงระบบการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะสามารถปรับได้ในเรื่องของความเหมาะสมในการใช้งาน แต่แน่นอนว่าในเรื่องของโหมดสปอร์ตขับขี่เนี่ยในสนามเนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่าง 100% เต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับผมในเรื่องของเครื่องยนต์ขุมกำลังขนาด 162 แรงม้าครับบอกเลยว่าแม้คุณฟังดูมันอาจจะน้อยนิดไปนะแต่ว่าก็สามารถปรับจูนได้ครับอย่างที่รู้การท่อกองกล่องแค่เพียงแค่นั้นครับคุณก็จะสามารถได้ประสิทธิภาพอย่างเต็มสมดังใจแล้วแต่ถ้าถามผมว่าม้าขนาดนี้ใช้ให้หมดก็สะใจเต็มที่แล้วนะและก็อีกหนึ่งจุดเล็กๆน้อยๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพักเท้าเองที่มีการปรับให้ต่ำลง position แล้วก็รวมไปถึงเนี่ย handlebar ตรงเนี้ย มันปรับให้สูงขึ้นท่านั่งกระชับมากยิ่งขึ้นในเรื่องของเบาะครับมีช่วงที่จะยืดยาวมากขึ้นนั่นทำให้คุณสามารถหมอบรถกระชับเอาตัวเข้ากับตัวรถประสานงานก็ได้อย่างดีขับขี่ในสนามเนี่ยสนุกเร้าใจมากยิ่งขึ้นครับผม ภาพรวมของตัวรถต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโฉมครับที่มีการพัฒนาเรียกได้ว่า All New หัวจดท้ายเลยก็ว่าได้ขับขี่ในสนามเราได้ลองขับแล้วมีความกระชับมากยิ่งขึ้นแม้ผมจะเป็น user ธรรมดานะ แต่ก็ได้ถามว่าพี่ๆสื่อหลายคนรวมไปถึงนักแข่งก็บอกว่าเจ้าตัวนี้มันช่วยยกระดับการขับขี่ของคุณได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นครับนี่ยังไม่รวมถึง infotainment ต่างๆนะในเรื่องของหน้าจอต่างๆค่า tune up ค่า setting ในเรื่องของโหมดการขับขี่ยังมีอย่างครบถ้วนครับสำหรับราคาของเจ้า CBR 1000 Triple R คันนี้ครับอยู่ที่ 1,134,000 บาทครับผมต้องบอกเลยนะว่ารีบๆกันหน่อยจองได้ตอนนี้เดี๋ยวรอรับรถกันอีกนานนะครับผมก็จากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ด้วยครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับแดดร้อนเช่นเคยครับไปแล้วครับ